ใครนะคะที่กำลังมองหารถใหญ่สไตล์ผู้บริหารผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 8,000 บาทต้องคันนี้เลยค่ะ Toyota Camry ตัวท็อปเครื่อง 2.0G ปี 2018 เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันเลยค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับกระจังหน้าหล่อๆ ที่เสริมมาด้วยโครเมียม มีไฟหน้าโปรเจคเตอร์และไฟตัดหมอกมาให้ด้วย รุ่นนี้นะคะมีเซ็นเซอร์กันชนซ้ายขวามาให้ด้วย เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็กเดิมจากโรงงาน และเราเปลี่ยนยางใหม่มาให้แล้วทั้ง 4 เส้น กระจกด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้ ขอบกระจกนะคะ ก็จะเพิ่มความหรูหราตามสไตล์ของผู้บริหารด้วยการตัดขอบแบบโครเมียม ไฟท้ายมีความหรูหราล้ำสมัย ไม่ตกเทรนด์ไม่ตกยุค ไม่ว่ายุคไหนก็ขับได้ รถคันนี้นะคะ เพิ่มความสะดวกในการขับขี่ด้วยเซ็นเซอร์ถึง 4 จุดเลยค่ะ ช่องเก็บสัมภาระกว้างขวาง มีไฟมาให้ด้วย มีเครื่องมือพื้นฐานประจำรถมาให้ พร้อมล้ออะไหล่เดิมจากโรงงาน ภายในสีทูโทน สีน้ำตาลตัดดำ ภายในเบาะหนังสีน้ำตาล เป็นระบบปรับไฟฟ้า สามารถปรับได้ทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับ เริ่มต้นการขับขี่แบบ Push Start ในส่วนของแผงควบคุมด้านข้างก็จะมาพร้อมกับระบบจดจำที่นั่งและการปรับหน้าต่างแบบไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน วิทยุเดิมจากโรงงาน สามารถปรับแอร์แบบออโต้ได้ทั้งซ้ายและขวา นี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได มาพร้อมกับที่วางแก้วเพื่อเสริมความสะดวก ม่านบังแดดมาพร้อมกับกระจกและไฟมาให้ด้วย สำหรับแผงควบคุมไฟด้านหน้ายังมีช่องเก็บแว่นตามาให้ด้วย ดีไซน์ภายในตกแต่งด้วยลายไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Camry ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังจะมีแอร์มาให้ทั้งซ้ายและขวาสำหรับพนักวางแขนนะคะ ก็จะมาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำมาให้ด้วย อีกทั้งยังมีช่องที่เชื่อมต่อกับช่องเก็บสัมภาระด้านหลัง สำหรับที่นั่งห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะมีม่านบังแดดมาให้ด้วยค่ะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับตัวนี้ Toyota Camry เครื่อง 2.0G ปี 2018 ที่เลขไมล์วิ่งเพียงแค่ 110,000 เท่านั้น จองออนไลน์ตอนนี้รับส่วนลดทันที 10,000 บาท พร้อมลุ้นรับรถมอเตอร์ไซค์อีก 1 คัน ถึง 31 กรกฎาคมนี้เท่านั้น ซื้อรถซื้อความสบายใจต้องที่นอบออโต้คาร์